ในโลกใบนี้นะครับ เกิดขึ้นมาแล้วหลายล้านปี มีความรู้สึกหนึ่งที่เคียงคู่กับมนุษยชาติมาช้านาน และเป็นความรู้สึกที่เก่าแก่ที่สุดนั่นก็คือความกลัวนั่นเองครับ คนเรากลัวในธรรมชาติ กลัวต่อสิ่งที่มองไม่เห็น กลัวในบารมี กลัวในสิ่งที่เรียกว่าภูตผีปีศาจ และบางคนกลัวในอำนาจของอาถรรพ์ลึกลับต่างๆ แต่มนุษย์ลืมอยู่อย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือการกลัวต่อการทำบาป การละอายต่อการทำบาป สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เพราะการทำบาปโดยไม่รู้ตัว การตกนรกโดยไม่รู้ตัว การทำผิดพลาดโดยไม่รู้ตัว เสมือนกับการเล่นกับไฟอย่างสนุกสนาน และการปรับตัวเข้าสู่ความชั่วร้าย วันนี้หากเราหมกมุ่นอยู่ในความชั่วร้าย หมกมุ่นในความไม่ถูกต้อง เข้าใจในสิ่งที่ผิดเป็นถูก ดำเป็นขาว ความร้อนเป็นความเย็น นั่นก็คือการไม่รู้สึกตัวว่าภัยทั้งหลายจะมาถึงตัว และเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ ความยาก และสุดท้าย ความหายนะก็จะมาถึงตัวเราแบบไม่รู้ตัว เช่นกันครับ